สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปเงินเข้าของรัฐบาลนะครับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งเมษายนหกแปดรัฐบาลจะมีการโอนแบบต่อเนื่องนะครับจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทและสำหรับเดือนนี้นะครับท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการนะครับรัฐบาลจะมีการโอนถึงสองรอบสองสิทธิ์นะครับและที่พิเศษนะครับสิทธิ์หนึ่งจะมีการโอนเร็วกว่าปกติหลายวันเลยนะครับ นี่นะครับพรุ่งนี้วันอังคารที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับจะมีเงินเข้าจำนวนสามรายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่สองก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้งสามอย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิมสี่ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกหกเป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถสองแถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับ สิทธิที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับสิทธินี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับแปดสิบ บาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็น่าจะวงเงินหมดนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน หกแปด วันนี้นะครับจะมีเงินเข้าจำนวน สาม รายการนะครับเบี้ยกลุ่มเปราะบางจำนวน หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้กลุ่มเด็กทารกอายุ ศูนย์ถึงหก ปีจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็กลุ่มต่อมาผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่ม หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่ม เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี แล้วก็ แปดร้อย บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่ม แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับสำหรับกลุ่ม เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มผู้พิการทุกช่วงอายุนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับโดยจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ ศูนย์ถึงสิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอดีตเพราะว่าล่าสุดครม.ได้มีการอนุมัติแล้วนะครับจะปรับให้เป็น หนึ่งพัน บาททุกกลุ่มนะครับไม่ต้องมาแบ่งชนชั้นกันแล้วนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน หกแปด วันนี้จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้น สาม รายการนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้พิเศษกว่าเดือนไหนๆนะครับเพราะว่ามีหนึ่งสิทธิ์นะครับโอนเร็วขึ้นก็เลยมารวมกันอยู่ในวันที่ สิบแปด เมษายนด้วยเช่นกันนะครับกลายเป็น สาม สิทธิ์สิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับเรียกว่าท่านเป็นหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและนี่คือเงื่อนไขนะครับก็คือได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าท่านเป็นหนี้หกสิบบาทเขาก็จะใช้หนี้ให้ท่านหกสิบบาทนะครับถ้าท่านเป็นหนี้เก้าสิบบาทเขาก็ใช้หนี้ให้ท่านเก้าสิบบาทกรณีที่ท่านใช้น้ำเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะครับส่วนอีกห้าสิบบาทก็จะมีบิลมาเรียกเก็บนะครับในส่วนที่เกินหนึ่งร้อยกรณีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านก็ต้องควักห้าสิบนะครับรัฐบาลควักหนึ่งร้อยนะครับและถ้าหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทแรกก็ไม่ได้สมมุติท่านใช้น้ำสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านก็ต้องควักทั้งสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแรกรัฐบาลก็ไม่จ่ายให้ด้วยนะครับสิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบตหรือเทศบาลนะครับเพราะว่าเป็นเงินคนละกระเป๋ากับทางรัฐบาลนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงโดยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับก็คือท่านเป็นหนี้เท่าไหร่รัฐบาลก็จ่ายเงินแทนให้ท่านตามจำนวนที่ท่านเป็นหนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนั่นเองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนเงื่อนไขต่อมานะครับสำคัญเลยก็คือจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะครับแต่ต้องห้ามเกินสามร้อยสิบห้าบาทเด็ดขาดนะครับถ้าท่านใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับจำง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าบิลมาเกินสามร้อยสิบห้าเมื่อไหร่ก็คือท่านจ่ายเต็มๆนะครับแต่ถ้าบิลมาไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทก็คือศูนย์บาทนะครับรัฐบาลก็จะควักจ่ายให้ท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับค่าน้ำกับค่าไฟท่านได้รับเงินมานะครับแต่จะไม่ได้จับเงินนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับแปดร้อยบาทในทุกวันที่สิบของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละแปดร้อยบาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับแปดร้อยนะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด วันนี้จะมีเงินเข้าจำนวนหนึ่งรายการนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุรอบเก็บตกครั้งที่สามรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจากกระทรวงการคลังและยังไม่เคยได้รับ หนึ่งหมื่น บาทมาก่อนผ่านสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิผู้พิการวงเล็บคือเฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่ง Digital Wallet เขาโอนให้กับกลุ่มบัตรคนจนนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่มีบัตรคนจนก็ได้รับไปแล้วนะครับหรือท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุแต่เป็นผู้พิการด้วยก็ได้รับไปแล้วเช่นกันนะครับมาในรอบนี้ก็จะไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่เคยได้รับหรือก็คือท่านไม่ได้มีบัตรคนจนหรือท่านไม่ได้มีบัตรผู้พิการอะไรเหล่านี้นะครับท่านก็จะได้รับในเฟสสองนะครับก็คือเฟสปัจจุบันนี้นะครับโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสดให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของผู้มีสิทธิ์ซึ่งกระทรวงการคลังจะทำการโอนเป็นเงินก้อนเดียวนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทและจะทำการโอนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เรียกว่าถ้าหากยังโอนไม่ได้นะครับ จะถือว่าผู้รับสละสิทธิ์นะครับ ไม่ยอมไปผูกพร้อมเพย์สักทีนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นผู้พิการไม่มีพร้อมเพย์เขาก็หยวนหยวนให้นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุไม่มีพร้อมเพย์นะครับ เรียกว่าเขาเอาเงินคืนเลยนะครับ เขาไม่ให้ท่านสักบาทนะครับ แล้วเขามีกำหนดเวลาด้วยนะครับ ว่าท่านต้องไปทำอะไรวันไหนนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตามตารางนี้นะครับ การจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ เขาจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จ่ายครั้งแรกนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับ แล้วกรณีที่ครั้งแรกนี่ไม่ได้นะครับ เขาก็จะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่โอนไม่สำเร็จนะครับจำนวนทั้งหมด สาม ครั้ง ซึ่งครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่ สาม ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็คือท่านจะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก่อนวันโอน สาม วัน แต่สำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ เขายกเว้นนะครับ ก็คือต้องก่อนวันโอน ห้า วันนะครับ เดือนอื่นๆเขาก่อนวันโอน สาม วัน แต่เดือนนี้ต้องก่อนวันโอน ห้า วันนะครับ ก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับ อันนี้ใช้หลักการ สาม วันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ช้าสุดเลยที่ท่านจะผูกพร้อมเพย์ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับ ถ้าเลยวันนี้ไปท่านก็จะอดเงินหมื่นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาโอนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เมื่อท่านผูกพร้อมเพย์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เขาก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกแปด นะครับ ว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับแล้วหรือไม่นะครับ หรือว่าติดขัดอะไรหรือไม่นะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าท่านติดขัดหรือไม่ได้รับสิทธิ์ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จบนะครับ เมื่อท่านทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ เขาก็จะทำการจ่ายเงินนะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับ โดยท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์และติดตามข่าวสารผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐ หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือสายด่วน หนึ่ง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  อินโฟกราฟิกนี้นะครับ เป็นของกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นวันโอนนี้ไม่มีผิดพลาดนะครับ กรมบัญชีกลางบอกวันไหนก็คือวันนั้นนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ ช้าสุดเลยคือวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับ ถ้าท่านจะผูกพร้อมเพย์นะครับ เรียกว่าเลยกว่าวันนี้ไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับเงินอีกต่อไปนะครับ เขาพูดชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าเลยไปเขาก็จะเอาเงินกลับเป็นของแผ่นดินนะครับ